ครับสวัสดีครับ นักศึกษากศน.ทุกตำบลนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วไม่แน่ใจว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายเดิมหรือเปล่าที่เคยมา บรรยายครั้งก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี นะครับหลายกลุ่มอาชีพ ที่ได้เสียสละเวลามานั่งฟังการบรรยาย แล้วก็ถือว่าทุกๆท่านที่มาวันนี้ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดี โชคดีอย่างไร ก็โชคดีในขณะที่หลายๆคน อยากจะมานั่งเรียนอยากจะมานั่งฟังการบรรยาย แต่ไม่มีโอกาสเพราะขาดโอกาสนะครับ ก็ทำให้นึกถึงในอดีตนะครับ อาจารย์ดร.ประยงตอนบรรยายปริญญาโทที่ วิทยากรเคยไปเรียน อาจารย์บอกว่าพวกเธอนี่35คนในห้องเรียนปริญญาโทนี่เป็นผู้โชคดี ก็นั่งฟังว่าโชคดีอย่างไร ไม่เห็นจะโชคดีตรงไหน อาจารย์บอกว่าเธอเป็นผู้โชคดีใน35คน ทั้งที่หลายหมื่นหลายแสนคนที่อยากจะมาเรียนเหมือนพวกเธอแต่ไม่มีโอกาสเพราะฉะนั้น นักศึกษากศน.ของหัวไซทุกท่านนะครับทุกตำบลก็ถือว่าเป็นผู้โชคดี ที่ได้มีโอกาสได้มาฟังการบรรยายนะครับซึ่งวันนี้ ในหัวข้อที่ได้รับมอบหมายก็จะเป็นหัวข้อประชาธิปไตยนะครับเป็นหัวข้อประชาธิปไตย ที่จะบรรยายให้ความรู้ จากนั้นแล้วก็ตามด้วยหัวข้อกฎหมายเลือกตั้งนะครับซึ่งวิทยากรก็เป็นอดีตผู้สมัครสจ.เขตของอำเภอหัวไทรเขต2แล้วก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ก็คงจะมาเล่าบรรยากาศประสบการณ์ให้ฟัง เพราะฉะนั้นวันนี้เราคงจะต้องอิ่มต้องเติมเต็มไปด้วยสาระ นะครับพร้อมทั้งบันเทิงของดีเจก็วันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านผอ.กศน.นะครับ ครูกศน.ที่ได้ทำหนังสือเรียนเชิญมายัง วิทยากรนะครับเดี๋ยวขอแนะนำตัวนิดนะครับผมชื่อวิเชียร ด้วงพริ้มนะครับ ถ้า นักศึกษาติดตามในช่อง YouTube นะครับผมเป็นยูทูบเบอร์ ตอนนี้เปลี่ยนจากวิเชียร ด้วงพริ้มเป็น YouTube เป็นวิเชียร บ้านทุ่งนะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้ในแอป YouTube วิเชียร บ้านทุ่งนะครับก็ วิทยากรจบการศึกษาที่ระดับมัธยมวิทยาลัยสงฆ์ภาคทักษิณ นะครับก็คือโรงเรียนวัด และก็จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะรัฐศาสตร์และก็จบปริญญาตรีอีกใบหนึ่งจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชบริหารธุรกิจ แล้วก็จบปริญญาโทมมร.ย่อมาจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตศรีธรรมาโศกราช สาขาการปกครองรัฐศาสตร์การปกครองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็คงจะเรียนเชิญวิทยากรถูกคนแล้วที่ ที่มาบรรยายหัวข้อประชาธิปไตยนะครับ ก็คงจะบรรยายพร้อมกับภาพประกอบไปด้วยนะครับภาพประกอบ ในส่วนของประชาธิปไตยนะครับ เราคงจะเข้าสู่ บรรยากาศการเรียนนะครับการฟังการบรรยายเรื่องประชาธิปไตยนะครับหลายคนคงจะได้ยินประชาธิปไตยนะครับก่อนที่จะไป พูดคุยเรื่องประชาธิปไตยนะครับหลายคนคงจะรู้จักคนนี้หรือเปล่าไม่รู้ นี่คือปราชญ์เมธี นะครับ ชาวรัฐเคนตักกี้นะครับซึ่งเป็น ปรมาจารย์ทางด้านประชาธิปไตยปรมาจารย์ทางด้านรัฐศาสตร์การปกครองก็คือ อับราฮัมลินคอล์นนะครับซึ่งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคนที่16นะครับ ถ้านักศึกษาเรียนในระดับมหาวิทยาลัยต่อไปจะต้องรู้จักคนนี้นะครับอับราฮัมลินคอล์นเจ้าของสโลแกน ของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยก็คือ เป็นการปกครองนะครับของรัฐบาลที่บริหารประเทศของประชาชนโดยประชาชนและก็เพื่อประชาชนนี่คือปราชญ์เมธีของสหรัฐอเมริกานะครับและก็หลายคนอาจจะรู้จักเพลโตหรืออริสโตเติล หรือนะครับ โซเครติสนั่นคือปราชญ์ของนักรัฐศาสตร์ทางด้านการปกครองนะครับ เอาละ ประชาธิปไตยนะครับ ประชาธิปไตยหัวข้อที่ได้รับมอบหมาย นะครับก็มาจากภาษาอังกฤษที่ ชื่อว่า democracy นะครับภาษาอังกฤษ ซึ่งมาจากภาษากรีกก็คือ democratia นะครับภาษากรีก ประกอบด้วยสองคำก็คือ demos กับ kration นะครับ ก็หมายถึงว่า demos ก็หมายถึงแปลว่าประชาชน และก็ kration ก็แปลว่าการปกครองนะครับซึ่งสองคำนี้ก็หมายถึงว่าประชาชนปกครองหรือการปกครอง โดยประชาชนนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นทฤษฎีของหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับหลายคนถามหาประชาธิปไตยนะครับ โลกค่ายโลกประชาธิปไตยกับค่ายโลกของคอมมิวนิสต์ ในการบริหารราชการแผ่นดินไม่เหมือนกันนะครับ ประเทศที่ปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์ก็อย่างเช่น รัสเซีย จีนชัดๆเกาหลีเหนือ นะครับนี่คือปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์นะครับเป็นระบบที่เบ็ดเสร็จไม่เหมือนกับค่ายโลกประชาธิปไตยนะครับเพราะฉะนั้น โลกที่เจริญแล้วถือว่าประชาธิปไตยเป็นการปกครองที่ดีที่สุดในโลกนะครับนี่คือค่ายของประชาธิปไตยแต่ค่ายของโลกคอมมิวนิสต์เขาถือว่าการปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์ดีที่สุดในโลกเพราะฉะนั้น ในส่วนของสาระเรื่องประชาธิปไตยนะครับก็ถือว่าเป็นการเคารพมติเสียงส่วนใหญ่นะครับของที่ประชุม เอาละ หลักสาระสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับสาระสำคัญ ก็คือหลักความเสมอภาค หลักความเสมอภาคนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะต้องเสมอภาคเป็นมาตรฐานเดียวกันเท่าเทียมกันนะครับนั่นคือหลักความเสมอภาคของ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็หลักความเสมอภาค แล้วก็หลักสิทธิเสรีภาพนะครับสิทธิทุกคนจะต้องมีสิทธิ ของตนเองอย่างเช่นสิทธิในการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย ก็มีสิทธิเสรีภาพสองคำนี้ก็จะไปด้วยกันนะครับสิทธิเสรีภาพและก็หน้าที่นะครับสิทธิเสรีภาพหน้าที่ที่เอาความนิดนึงการบริหารราชการแผ่นดินของประเทศไทย ก็มีสามส่วนด้วยกันก็คือ 1การบริหารส่วนกลางก็คือกระทรวงทบวงกรม แล้วก็ส่วนภูมิภาคก็คือจังหวัดอำเภอ ส่วนท้องถิ่นก็คืออบจ.อบต.นะครับเทศบาลนั่นคือการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ซึ่ง นะครับ อบต.เทศบาลอบจ.ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับซึ่งก็ได้มีการเลือกตั้งไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือเลือกตั้งอบจ.องค์การบริหารส่วนจังหวัดต่างๆทั่วทั้งประเทศนะครับแล้วก็มีการเลือกตั้ง นายกสท.ของเทศบาลก็เลือกตั้งไปแล้วซึ่งล่าสุดที่เรากำลังจะ ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งก็คือวันที่ 28 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับก็คือการเลือกตั้งนายกอบต.และก็สอบต.ก็คือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับท่านอยู่ที่ตำบลไหนก็ไปเลือกตำบลนั้นๆนะครับสอบต.และก็นายกอบต.นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหลักสิทธิเสรีภาพหน้าที่ที่พวกเราทุกคนจะต้องนำไปใช้นะครับในการปกครองระบอบประชาธิปไตย ทีนี้หลักนิติธรรมนะครับหลักนิติธรรมก็คือนิติก็คือกฎหมายเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องใช้กฎหมายต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน นะครับนั่นคือหลักการแต่ในทางปฏิบัติแล้วนะครับ ข้อดีก็หมายถึงว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยประชาชนมีสิทธิ มีเสรีภาพ เสมอภาคโดยเท่าเทียมกันนั่นคือข้อดีของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและก็ประชาชนทุกคน นะครับปกครองตนเองเลือกตัวแทนไปเข้าสภานะครับเพราะฉะนั้นการปกครองของประเทศไทยเราทุกวันนี้จะต้องมีการเลือกแบบทางอ้อมก็คือเลือกผู้นำนะครับเลือกผู้นำแต่ละจังหวัดนะครับที่จะไปเป็นตัวแทนของพวกเราในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เลือกไปแล้วก็ตัวแทนเหล่านี้ก็เพื่อไปเป็นปากเป็นเสียงไปต่อสู้ในระบบรัฐสภานะครับในระบบรัฐสภาก็เรียกว่าประชาธิปไตยแบบทางอ้อมที่ส่งตัวแทนไปออกข้อกฎหมายออกข้อบัญญัติต่างๆและก็ผลักดันแผนงานโครงการต่างๆที่จะมาพัฒนาท้องถิ่นของตนเองนะครับประมาณนี้นะครับก่อนวันเลือกตั้ง7วันนะครับที่ต้องไปแจ้งสิทธิ์ที่ไม่สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ได้นะครับภายใน7วันหลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้วนะครับสามารถไปแจ้งด้วยตนเองหรือมอบหมายให้ผู้อื่นไปยื่นแทนหรือจัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนก็ได้นะครับนั่นคือท่านจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท่านจะต้อง รักษาไว้นะครับซึ่งสิทธิของท่านนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับต้องนำบัตรประชาชนไปด้วยนะครับหรือใบขับขี่นะครับที่มีเลข13หลักก็สามารถใช้ได้นะครับครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมนะครับ ก็ขอฝากไปด้วยนะครับบริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์ติดต่อได้ที่หมายเลข 0841 815 นะครับฝากไว้ด้วยครับคุณผู้ชมครับชมคลิปเดียวคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดได้ด้วยนะครับขอบคุณ